สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภัสสร เอียดเรือง รหัสนักศึกษา หก เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด ค่ะ วันนี้หนูจะมาสาธิตวิธีการสอนในหน่วยของเรื่องสีค่ะ ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆนั่งกันเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ก่อนที่เรามาทำกิจกรรมกัน คุณครูอยากจะให้เด็กๆยืดเส้นยืดสาย ก่อนที่จะไปเริ่มบทเรียน เด็กๆพร้อมกันไหมคะ อืม พร้อมแล้ว โอเค เอนตัวไปทางซ้าย เอนตัวไปทางขวา เอนตัวไปด้านหน้า เอนตัวไปด้านหลัง ยื่นมือออกมา หัวเราะฮ่าฮ่า ยื่นมือออกมา สะบัดมือสะบัดมือ อ่า เด็กๆเก่งมากๆเลย อืม วันนี้นะคะ รู้ไหมคะว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรสนุกๆกัน ไม่รู้ใช่ไหมคะ อ่า วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกัน นั่นก็คือกิจกรรมกล่องปริศนา ก็คือในหน่วยในหน่วยของเรื่องสีนั่นเอง อ่า เด็กๆ อ่า ก่อนอื่นเลย ในตอนกลางวันเนี่ย เด็กๆมองเห็นสีอะไรบ้างคะ สีอะไรนะคะ อ่า ยกมือ โอเค สีอะไรนะคะ สีฟ้า อ่า สีอะไรคะ สีชมพู อ่า เก่งมากๆเลย แล้วในตอนกลางคืนที่มืดสนิท เด็กๆมองเห็นสีกันไหมคะ มองเห็นไหมคะ มองไม่เห็น อ่า วันนี้นะคะ กิจกรรมของเราเนี่ยก็จะไปหากันนะคะ เอ่อ ไปค้นหากันว่าเรามองเห็นสีได้อย่างไร และทำไมเราถึงมองไม่เห็นสี เด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมแล้ว อ่ะ ให้เด็กๆทุกคนลุกขึ้นยืน เบาๆ ไม่มีเสียง อ่า ลุกขึ้นค่ะ โอเค เก่งมากๆเลย อ่า คุณครูจะร้องเพลงนะคะ เด็กๆทำท่าทางตามคุณครู อ่า สีสันสวยงาม มาจากแสงนะ ถ้าไม่มีแสง มืดมิดทันตา แดงส้มม่วงเหลืองเขียวฟ้าครามม่วง รวมเป็นแสงขาวว้าวมหัศจรรย์ แอปเปิลแดงสะท้อนแดงใบไม้เขียวสะท้อนเขียว สีดำดูแสงไว้หมดเลย สีดำดูแสงไว้หมดเลย สีขาวสะท้อนแสงออกมา อ่า เด็กๆ โอเค เด็กๆเก่งมากๆเลย อ่า เราได้เต้นเพลงกันไปแล้วนะคะ ต่อไป คุณครูมี กล่องปริศนาให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่า ในกล่องปริศนานี้มีอะไรอยู่ในกล่อง มีอะไรคะ คนนี้ค่ะ มีตุ๊กตา อ่า ใครอีกคะ อ่า มีอะไรคะ มีดอกไม้ อ่า มีของเล่นนะ เด็กๆคิดว่าถ้า คุณครูเอาของที่เด็กๆพูดเนี่ย เอามาใส่ไว้ในกล่องที่ดำมืดสนิท เด็กๆจะมองเห็นไหมคะ มองไม่เห็น เด็กๆคิดว่าทำไมเราถึงมองไม่เห็นคะ เพราะมันมืด อ่า โอเค เราจะให้เด็กๆนะคะ ลุกขึ้นยืนแล้วก็ ต่อแถว อ่า ให้เด็กๆต่อแถวเป็นสองแถวแล้วก็มาดู อ่า ให้เด็กๆมาดูของที่อยู่ในนี้นะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยมองจากตรงนี้ อ่า เด็กๆมองเห็นไหมคะ มองไม่เห็น อ่า กลับมานั่งที่ โอเค เด็กๆมองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะว่าอะไรอยู่ในกล่อง อ่า นั้นรอบต่อไป แต่ก่อนอื่น คุณครูอยากจะถามว่า ถ้าเด็กๆอยากมองเห็นของที่อยู่ในกล่องนี้ เด็กๆจะใช้อะไรในการมองเห็น เด็กๆคิดว่าจะใช้อะไรเพื่อให้มองเห็นของในกล่องนี้คะ ใช้แว่นขยาย อ่า ทำไมถึงใช้แว่นขยาย ไม่รู้ โอเค นั้นเราไปหาคำตอบกันเลย อ่า รอบที่สองให้เด็กๆมาดูนะคะ โดยรอบนี้เนี่ย คุณครูจะมี ไฟฉาย อ่า เด็กๆ เด็กๆคิดว่าถ้ามีไฟฉายเนี่ย เราจะมองเห็นของในกล่องนี้ไหม มองเห็นไหมคะ อ่า เด็กๆคิดว่ามองเห็น อ่า เราไปดูกันเลย อ่า อ่าเด็กๆมาดูนะคะ ต่อแถวกันมา โอเค อ่าเด็กๆดู อ่ามองเห็นไหมคะ มองเห็น มองเห็นเป็นสีอะไร สีน้ำตาล ของในกล่องเป็นสี ของในกล่องเป็นอะไรคะ เป็นหวี อ่า โอเค นี่ เด็กๆก็ได้ มองเห็น นี่ ในกล่องนี้มีอะไร คนไหนทายถูก กล่องนี้มีหวี อ่า ไหนมาดูซิ อ่า มีหวี อ่า เก่งมากๆเลย โอเค อืม เด็กๆคิดว่า อ่า หลังจากจบกิจกรรม เด็กๆคิดว่า ทำไมเราถึงมองเห็นของในกล่องนี้ อ่า เด็กๆคิดว่าอะไรเราถึงมองเห็น เพราะมีไฟ อ่า เพราะมีไฟ ถูกต้อง แล้วไฟคืออะไร ไฟคือแสง โอเค เก่งมากๆเลย อ่า หลังจากจบกิจกรรม เด็กๆได้รับความรู้อะไรบ้างคะ อ่า เรามองเห็นได้เพราะมีแสง ใช่ แล้วถ้าเด็กๆเอาของ เอาของเล่นไปตั้งไว้ในที่มืด เด็กๆจะมองเห็นไหมคะ มองไม่เห็น ทำไมเราถึงมองไม่เห็น เพราะไม่มีแสง อ่า วันนี้ก็ กิจกรรมของคุณครูก็จบเพียงแค่นี้ เด็กๆเก่งมากๆเลย อ่า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ